อันดับหนึ่งของครีมบำรุงสำหรับผิวผสมนั้นเป็นของเจลตัวนี้จาก Clinique ที่มักจะติดใน list ของครีมให้ความชุ่มชื้นอยู่เสมอ เพราะใช้เทคโนโลยีที่ช่วยให้ทั้งเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวและกักเก็บน้ำในผิวได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้น จึงสามารถฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้านได้อย่างเร่งด่วน ผู้ใช้ต่างก็รักที่ครีมตัวนี้ทำให้ผิวกลับมาดูนุ่มฟูและเปล่งปลั่งในระยะเวลาอันสั้น และถึงจะมีความเข้มข้นสูงแต่เมื่ออยู่ในรูปแบบเจลจึงมีความบางเบาและซึมลงสู่ผิวได้อย่างง่ายดาย ถ้าพูดถึงครีมบำรุงที่เน้นส่วนผสมของเซรามิดแล้วจะต้องมีชื่อของครีมตัวนี้จาก Cerave เป็นลำดับต้นๆ เพราะใช้ human ceramide ถึง สาม ชนิดเพื่อช่วยเติมความชุ่มชื้นเพิ่มความยืดหยุ่นและเสริมปราการผิวให้แข็งแรง ทำให้ผิวที่อ่อนแอและขาดน้ำกลับมามีสุขภาพดี หลายคนติดใจครีมบำรุงตัวนี้ตรงที่มีส่วนผสมเรียบง่าย เหมาะสำหรับคนที่มีผิวบอบบางและไม่ต้องการให้ผิวต้องเจอกับสารที่อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคือง แบรนด์ Curel นั้นนอกจากจะมีชื่อเสียงในเรื่องของสกินแคร์เซรามายในรูปแบบครีมแล้ว ตัวโลชั่นน้ำนมบำรุงผิวก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กัน โดยมีส่วนผสมของ Curel Ceramide ที่ทางแบรนด์คิดค้นขึ้นมาเหมือนกัน สามารถกระตุ้นให้มีการสร้างเซรามายธรรมชาติเพิ่มขึ้นในผิว โดยที่มีเนื้อสัมผัสที่บางเบาลงกว่าเดิม ผู้ใช้ส่วนใหญ่จึงประทับใจเป็นอย่างมาก เพราะเนื้อโลชั่นสามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ทิ้งคราบไว้บนใบหน้า Physiogel เป็นแบรนด์คู่ใจสำหรับคนที่มีผิวบอบบางและแพ้ง่ายมายาวนาน เพราะใช้สูตรส่วนผสมที่เรียบง่ายและไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เช่นเดียวกับครีมบำรุงตัวนี้ที่เน้นการใช้เซรามิด เอ็น พี ที่มีความใกล้เคียงกับเซรามายในชั้นผิวในการเพิ่มความชุ่มชื้น มีไนแอซินามิเดที่ช่วยลดความมันส่วนเกินและยังมีส่วนผสมของพันเทนอลที่ช่วยปลอบประโลมผิวจากการอักเสบ เป็นครีมบำรุงที่เหมาะในการใช้ในช่วงที่ผิวอ่อนแอ คนผิวผสมที่เจอกับปัญหาผิวแห้งลอกอย่างหนักหน่วง ก็สามารถใช้ครีมบำรุงตัวนี้เป็นตัวช่วยเร่งด่วน เพราะนอกจากจะมีส่วนผสมให้ความชุ่มชื้นแล้ว ยังใช้เทคโนโลยีอย่าง Aquaporin Booster ที่ช่วยส่งผ่านน้ำลงสู่ผิวได้อย่างดียิ่งขึ้น ผู้ใช้ที่เจอกับปัญหาหน้าแห้งรุนแรงต่างก็โหวตให้ครีมตัวนี้เป็นฮีโร่ ถึงจะเป็นเนื้อครีมที่มีความเข้มข้นแต่กลับซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วไม่ทิ้งความมันและเหนียวเหนอะหนะเอาไว้บนใบหน้า คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด